5 กับดักนะครับที่ปิดกั้นนะครับความโชคดีของชีวิต ความร่ำรวยของชีวิตมันคืออะไรครับ อันดับแรกครับกับดักที่บอกว่าเฮ้ยมันน่ากลัวมันเสี่ยงเกินไป ระวังเรื่องนี้นะครับ ทุกเรื่องเนี่ยเราไม่กล้าจะทำอะไรเพราะว่ากลัวมันเสี่ยง กลัวคนไม่ชอบอย่าไปแคร์ครับ ชีวิตเป็นของคุณจงใช้ซะนะครับ และข้อที่2ครับคนส่วนมากเนี่ยฉันไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง จริง ๆ คุณไม่ได้รู้หรอกว่าคุณจะเริ่มต้นยังไง คุณแค่ยังไม่ได้หาข้อมูลต่างหาก ถ้าเกิดว่าคุณจะขายออนไลน์ก็ต้องหาข้อมูลครับ Google YouTube มีโคตรเยอะเลย ไปหาข้อมูลมาครับ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง หรือยังไม่ได้เริ่มนะให้ถามตัวเองด้วย และข้อที่3ครับ เอาแล้วฉันจะทำยังไง คุณอาจจะหาโมเดล เช่นไอดอลที่คุณชอบนะ หรือว่าอาจจะเป็นคุณครู mentor โค้ชครูก็ได้ครับ แล้วก็โมเดลลิ่งหรือเรียนกับเขา หรือทำตามเขานะครับ และข้อต่อมาครับ สิ่งสำคัญก็คือ แล้วฉันเนี่ยจะไปรอดหรือเปล่า หรือจะทำได้ไหม คุณไม่จำเป็นต้องตั้งคำถามที่ผิดกับตัวเองเลยครับ คุณรู้ไหมว่าสิ่งหนึ่งของเคล็ดลับความสำเร็จก็คือการตั้งคำถามครับ เพราะโอป้าตั้งคำถามถูกกับตัวเองเสมอนะครับ แม้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเจอเรื่องร้ายมากทั้งยืมเงินดอก ทั้งบัตรเครดิต ทั้งแบบโหแบบเขาจะมายึดรถอะไรโคตรเยอะเลยครับ แต่โอป้าก็ตั้งคำถามที่ถูกว่าฉันเนี่ยต้องการชีวิตแบบนี้จริงๆหรอ ชีวิตที่แบบโดนทวงตลอดเวลา ชีวิตที่แบบไม่มีเงินอ่ะ กินข้าวก็แบบโอ้โหแบบกระเป๋าตังค์โผล่มาแม่งมี10 20 บาทมีแบงค์ร้อยอ่ะ คือแบงค์พันอย่าพูดถึงเลยครับ เงินในธนาคารเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยบัตร ATM นะ 0.94 สตางค์คือแบบไม่รู้มึงจะหาค่าธรรมเนียมไปไหนหมดแล้วเนี่ยไม่เหลือเลยจริง ๆนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราต้องการชีวิตแบบนี้ก็ยอมรับสิครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ยอมรับ แม่งเอ้ยมันมีทางไหนให้กูไปต่อวะ หา how to ให้เจอครับ คุณค้นหาหรือยัง นั่นคือประเด็นสำคัญครับ ตั้งคำถามให้ถูกต้องนะ ข้อต่อมาครับ ให้คุณได้ใช้เวลาทบทวนสักครู่นะครับ หรือทบทวนใส่สมุดกระดาษอยู่เงียบๆอยู่กับตัวเอง นั่งสมาธิอยู่กับธรรมชาติก็ได้ ให้สมองเนี่ยมันได้พักเพื่อหาไอเดียใหม่ เวลาที่สมองเราได้พักนะครับ มันจะมีไอเดียใหม่ๆเสมอ และตอนที่คุณมีไอเดียเนี่ยมันจะทำให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้นครับ และข้อสุดท้ายครับ จะทำอะไรก็ได้แต่ในชีวิต อย่าเชื่อทุกคนครับ อย่าไปเชื่อครับ อุ้ยทำออนไลน์มีคนทำเยอะแล้ว YouTube TikTok Facebook มีคนทำเยอะแล้วทำไมต้องเชื่อวะ เชื่อใจตัวเองบ้างนะครับ ในชีวิตนี้เนี่ยคุณแม่งเชื่อคนอื่นมาโคตรเยอะละครึ่งชีวิต บางท่านเนี่ยอายุ 40 50 60 บางท่าน 70 แล้วก็ยังเชื่อคนอื่น ให้โอกาสตัวเองครับ เป็นอิสรภาพ การที่เราจะมีความสุขในชีวิตคือ การที่เรามีอิสระทางความคิดและการใช้ชีวิตครับ เชื่อใจตัวเองบ้างสักครั้งนะครับ ไว้ใจผิดของตัวเองบ้าง โอป้านะครับก็ไม่เคยเชื่อตัวเองเหมือนกันมาตลอดครึ่งชีวิต แต่พอวันที่ตัดสินใจเชื่อตัวเองครับ ทุกอย่างเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ จากคนที่แบบโหจะเขาเรียกไงโดนทวงหนี้แบบทุกวันแหละทุกธนาคารมึงโทรมาทุกธนาคารตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยเขาจะยึดรถด้วยยืมเงินดอกอะไรแบบเยอะแยะมากมาย เสียใจร้องไห้ความสัมพันธ์ก็ไม่ดี ไม่มีเงินด้วย แต่พอตัดสินใจแล้วก็เริ่มที่จะเชื่อใจตัวเอง กลับมารักตัวเองครับ กลับมาเชื่อใจตัวเอง วันนั้นแหละครับ เป็นวันที่โอปป้าเนี่ยตัดสินใจถูกต้อง ไม่มีผิดไม่มีถูกครับ ทุกการตัดสินใจคุณต้องเคารพตัวเอง คุณแม่งต้องโคตรเชื่อตัวเองอ่ะ คุณแม่งต้องโคตรศรัทธาในตัวเอง คุณต้องแบบบอกไงดีวะ ต้องรักตัวเองเว้ย ต้องซาบซึ้งกับตัวเอง ว่าแม่งไม่ว่าจะถูกหรือผิด กูแม่งเคารพมึงเว้ย ผู้เชื่อตัวเองเนี่ย โอป้า ไม่ว่ามึงจะตัดสินใจถูกผิด กูเคารพมึงเว้ย ไม่ว่ามันจะถูกหรือผิด คุณแค่รู้สึกรับผิดชอบ คุณจะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความสุขมากขึ้น ร่ำรวยมากขึ้น คุณทำได้ครับ มีใครทำกี่ข้อได้บ้าง พิมพ์มาหน่อยนะครับ โอป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ